ถึงแล้วคะ่ะสเตเดียมคู่ระหว่างออสเตรเลีย e นะคะทีมชาติออสเตรเลีย e กับทีมชาติญ,ญี่ปุ่นเรากำลังจะเข้าไปสู่สนามนะคะเราได้ที่นั่งระดับสูงคะ่ะเพราะว่าเราตักน้อย <c oughs> ดูดูดูบรรยากาศ <c oughs> เราต้องแทบ <c oughs> ็บโอโปคั์ก่อนนะคะ <laughs> <laughs> <Like 20 sips>. <laughs> <laughs> yes. $6. Uh Aha. <-huh>. Hello everyone. Morning. <laughs> พนาพนา <laughs> <laughs> Sonya. Sonya ครับพี่. Okay, okay. Walk with papa please. บรรยากาศสเตเดียมตอนนี้ค่ะป้าป้าไอเทคยูฟิเจอปาโฟตโตป้ปาอ่ะวันท เดินทางเข้าไปในสนามค่ะ Let's go Let's go Yes go yeah I follow you oh. ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น <want> ใครจะชนะนะคะใครจะชนะ Gracias. เต่าลนะ่อเนี่ยหล่อไหมคะดูดีมากช่องเก้าสอนย่าดูสอนย่าจะไปไหน นางได้ยินเสียงวอซาดวอซาดเดดเวออินดัสเตเดียมโซนยาอินไซสเตเดียมอันนี้นะักข่าวอีกช่องหนึ่งนะคะนี่ช่องอะไรขอดูหน่อยคะ่ะอันนี้เราไม่รู้ช่องนะคะ ตอนนี้คือนักข่าวหลายสำนักเลยค่ะตอนนี้เรายังไม่เห็นเซเว่นนิวนะคะเนียทำยังไงสนะเนาะ The rain ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ oh, I Inside I put inside the bag already นางจะกินไอติมเหรอตอนนี้ oh, Go to buy ปะ Go to buy for her จะได้ลูกหน้าใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าแม่เป็นคนถือกล้อง you like it she really happy <like> okay let's go มีเสียงเพลงนะคะ Hello, can I have one? Thank you so much. Don't close too much because the people take a picture. Here, here, here. Wow, beautiful, Sonia. Ah, one more time. Ah, one more time. Thank you so much. <laughs> Let's go. Let's go inside. จะชนะนะคะระหว่างทีมชาติออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะออสเตรเลีย yeah, like yes uh-huh take it off take this one off โอเค굿 absolutely can take up oh, p l e s e เผื่เรียออถ่ายรูปกันค่ะตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศ Up. no they work hard again classify yeah classify